โอมชานติ วันนี้วันที่ 24 เดือนมีนาคมปี 2023 เราจะมาฟังสาระของเมอรีในวันนี้ ในสาระบาบาได้พูดว่า ลูกๆที่แสนหวาน ลูกคือนักสงเคราะห์ทางจิตวิญญาณ ลูกจะต้องใช้ร่างกาย จิตใจและทรัพย์สมบัติของลูกในหนทางที่มีค่า ที่จะทำโลกนี้นั้นให้เต็มไปด้วยความสุข ความสงบ และความบริสุทธิ์ คำถามของเมอรีในวันนี้ ด้วยอาวุธอะไร ที่ลูกๆจะต้องพิชิตมายา และอะไรคือหนทางที่จะใช้อาวุธนั้น ลูกๆจะต้องพิชิตมายาด้วยอาวุธอะไร และอะไรคือหนทางที่จะใช้อาวุธนั้น คำตอบเพื่อที่จะพิชิตมายา ลูกนั้นมีวงจรของการตระหนักรู้ในตัวเอง มันไม่ใช่อาวุธทางกาย เพียงแต่ทำจิตใจของลูกให้มั่นคงอยู่ในสภาพมันมนาบาป จดจำมันตราฮัมโซโซฮัม ฉันเป็นสิ่งนั้นซึ่งฉันเคยเป็น และโดยการใช้วิธีการนี้ ลูกจะตัดคอมายาได้ ลูกนั้นจะมาเป็นผู้พิชิตมายาและเป็นผู้ปกครองโลก สาระของคุณธรรมในวันนี้จุดแรก ให้รับมรดกเต็มๆของลูกจากพ่อ โดยการอยู่อย่างเชื่อฟัง เต็มไปด้วยศรัทธาและมีค่า ให้หารายได้ที่แท้จริงเพื่อตัวลูกเอง โดยการทำตามสีหมัด และแสดงการกระทำที่สูงส่ง จุดที่สองจงมาเป็นบรามินที่แท้จริง โดยการมาเป็นผู้ที่ปราศจากกิเลสอย่างสิ้นเชิง จงกลับมาบริสุทธิ์แล้วทำตัวลูกเองให้มีค่าต่อโลกที่บริสุทธิ์ พรของบัพดาดาสำหรับเราลูกๆในวันนี้ ขอให้หัวใจของลูกอยู่อย่างมีความสุข หัวเราะร้องเพลง และโบยบินอยู่เสมอ โดยการทำพ่อผู้เดียวให้เป็นโลกของลูก ขอให้หัวใจของลูกอยู่อย่างมีความสุข และหัวเราะร้องเพลง และโบยบินอยู่เสมอ โดยการทำพ่อให้เป็นโลกของลูก ได้กล่าวว่าโลกเปลี่ยนด้วยการมองเห็นของลูก ดังนั้นโลกของลูกได้เปลี่ยนไปด้วยการมองเห็นทางจิตวิญญาณของลูก พ่อเดี๋ยวนี้นั้นเป็นโลกของลูก มีความแตกต่างระหว่างโลกของลูกก่อนนั้น และโลกของลูกเดี๋ยวนี้ ในตอนต้นๆสติปัญญาของลูกนั้นเล่ร่อนไปในโลก แล้วเดี๋ยวนี้พ่อได้มาเป็นโลกของลูก ดังนั้นสติปัญญาของลูกนั้นได้หยุดเล่ร่อน ลูกได้พบพ่อผู้ที่ได้ ให้การบรรลุผลอันไม่มีขีดจำกัดกับลูก ดังนั้นลูกนั้นต้องการอะไรมากกว่านี้อีก เพราะฉะนั้นเพียงแต่ มีความสุขอย่างต่อเนื่องเรื่อยๆตลอดเวลาในขณะที่หัวเราะร้องเพลงและก็โบยบิน แม้ถ้าแม้นมายาพยายามที่จะทำลูกให้ร้องไห้อย่าได้ร้องไห้ คติพจน์ในวันนี้ เมื่อหัวใจของลูกสะอาดความปรารถนาของลูกก็จะได้รับการเติมเต็มอย่างต่อเนื่อง การบรรลุผลทั้งหมดก็จะมาอยู่เบื้องหน้าลูกโดยอัตโนมัติ เมื่อหัวใจของลูกสะอาดความปรารถนาของลูกก็จะได้รับการเติมเต็มอย่างต่อเนื่องการบรรลุผลทั้งหมดก็จะมาอยู่เบื้องหน้าลูกโดยอัตโนมัติอัจฉะโอมชานติ